สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ NETA EV Fast สาขาบางนาสุวรรณภูมินะครับ กับกิจกรรม One Baht Delivery นะครับ วันนี้ทาง EV Fast มีการส่งมอบรถยนต์ทั้งหมด 15 คันเลยครับผม และกิจกรรมในวันนี้มีอะไรบ้างจะพาไปชมกันนะแต่ก่อนจะไปชมกิจกรรมในงาน จะพาไปดูรถที่เราจะมอบให้ลูกค้าเนี่ย และนี่ลูกค้าก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะมารับรถในวันนี้นะฮะนี่ครับผมนี่ภายในรถก็จะมีลูกโป่งสวยๆแบบนี้นะฮะโทนตัดขาวเหลืองนะฮะมีสมายมาให้ด้วยนะครับ และอันนี้คือสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้านะครับ เป็นกล่อง ของขวัญนะครับ และบอกเลยเราไม่รู้ด้วยครับว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง อยากแอบดูไม่ได้ฮะคุณครับ เพราะว่าเราจะมาเซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับ และนี่คือคาราวานรถยนต์ทั้ง 15 คันนะครับ ที่เราจะมีการส่งมอบให้ลูกค้าในวันนี้ครับผม และตอนนี้นะครับเราอยู่กันบนโชว์รูม NETA EV Fast สาขาบางนาสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับนอกจากที่เรามีการจัดกิจกรรมแบบใหญ่โตจริงๆนะฮะเรามีการนำรถมาโชว์นะครับ NetaV2 นะครับรุ่นนี้ผมบอกเลย มีการปรับลดราคาลงมาเรียบร้อยนะถึงเพียงแค่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะครับกับราคา 549,000 บาทกับ NetaV2 นะครับที่มีระบบ ADAS มาให้ด้วย ระบบความปลอดภัยแบบเต็มคันนะฮะ อันนี้ผมอยากให้ลูกค้าที่สนใจมาทดลองขับนะครับ ที่ NETA EV Fast ทุกสาขานะครับ นอกจาก V2 นะครับ เรายังมีนี่ครับผม NetaX นะครับที่มาให้ลูกค้าชมด้วยนะฮะ และคันนี้เป็นพวงมาลัยขวาเรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศในงานอีกว่าพอลูกค้าเข้ามาเนี่ย จะเจออะไรก่อนได้รับอะไรบ้างนะครับผม และเดี๋ยวเราจะไปจุดแรกเลยนะครับ ที่ลูกค้าเดินเข้าประตูมานะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้รับอะไรบ้างนะฮะมาสวัสดีค่ะ อันนี้ทีมเนี่ยตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนนะครับผมใช่ไหมนะฮะลูกค้าทั้ง 15 ท่านมาลงทะเบียนรับของชำร่วยนะจุดนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเค้กค่ะ
อันนี้คือเคสกุญแจใช่ไหมไม่ใช่นาฬิกานะ
ไม่ใช่ค่ะ
เหมือนกันเลยนะฮะ
แล้วก็เป็นแก้วค่ะ
มีแก้วเนาะแก้วเก็บความเย็นนะฮะจาก EV Fast นะครับ
ใช่ค่ะ
และกระเป๋าแคนวาสนะครับสวยๆแบบนี้จาก EV Fast เช่นกันนะลูกค้าลงทะเบียนและรับของได้เลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยมีสาวๆคอยบริการน่ารักแบบนี้นะฮะและหลังจากนั้นนะครับลูกค้าก็จะเดินเข้ามานี่มีดนตรีให้ฟังด้วยนะฮะนะครับ มีมุมเครื่องดื่มให้ลูกค้านะครับและนี่มีลายอาหารนะครับแบบนี้คอยบริการลูกค้าเลยนะครับและเดี๋ยวเราจะไปคุยกับลูกค้ากันนิดนึงนะครับว่าลูกค้ามีความรู้สึกยังไงวันนี้นะครับ พี่สวัสดีครับ ผมขออนุญาตคุยด้วยนิดนึงนะพี่นะคุณพี่อะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
พี่แบงค์นะพี่แบงค์วันนี้มารับรถใช่ไหมครับเป็นรุ่นไหนฮะ
ใช่ครับ Neta V2 ครับ
V2 เนาะเป็นตัวไหนฮะตัว
ใช่ครับ
Light หรือ Smart
ตัว Smart ครับ
Smart ใช่ไหม
ใช่ครับ
เคยทดลองขับแล้วยังฮะ
ยังครับ
ผมบอกเลยเดี๋ยวรับรถไปนะครับลองใช้ระบบ ADAS ดู
ครับ
ไม่ได้หยาบคายนะแต่โคตรดีเลยกับราคาและได้ราคาใหม่ด้วย
ใช่ครับ
549,000 โอ้โหบอกเลยครับว่าราคานี้หาไม่ได้กับระบบความปลอดภัยที่มีมาให้แบบนี้นะครับ
ใช่ครับ ครับผม ได้ครับ
และ ตอนที่เลือกซื้อรถคิดยังไงครับเลือกถึงเลือกซื้อที่ EV Fast
ผมไปจองในงานมอเตอร์โชว์มาครับ
อ๋อในงานครับครับผมการบริการของน้องพนักงานขายเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ ดีมากครับ
ดีมากใช่ไหมโอ้โอเคสาขาไหนครับเนี่ย
ใช่ครับ สาขาปทุมครับ
อ๋อสาขาปทุมโอเค
ใช่ครับ ครับ
โอเควันนี้รับรถก็ขอให้รถยนต์คันนี้ เดินทางปลอดภัยนะครับทุกเส้นทางนะครับเฮงๆรวยๆขอบพระคุณคุณแบงค์ครับผมขอบคุณครับ
ได้ครับ ครับ
มาครับแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับผู้บริหารอีกท่านหนึ่งครับ SD Sales Director ของ EV5 อีกหนึ่งท่านฮะสวัสดีครับคุณกสิพลครับผมคุณเบิร์ตนะฮะ
ครับ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บรรยากาศในงานวันนี้คุณเป็นพ่องานอีกหนึ่งท่านเป็นไงบ้างครับ
ครับผม วันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเนาะลูกค้าเรามารับรถ
15 คันวันนี้
15 คัน
15 คันครับ
ใช่ วันนี้พร้อม support ลูกค้าเต็มที่นะครับ อ่าฮะ
โอเคขอบคุณคุณเบิร์ตครับผมขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณมากครับเฮีย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
นี่นะฮะ SD ของเรานะครับผม
ขอบคุณครับผม
มาตั้งแต่ตี 5เดี๋ยวเราจะพาไปคุยกับลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับที่ออกรถที่ NETA EV Fast นะครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
คุณพี่อะไรครับ
ครับสันครับผม
พี่สันเนาะพี่สันซื้อรถที่สาขาไหนครับ
ครับ สาขานี้เลยครับผม
สาขานี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับจองตั้งแต่มอเตอร์โชว์
อ๋อ การบริการของพนักงานเป็นไงบ้างครับ
ยอดเยี่ยมมากเลยครับผมให้บริการดีมากครับ
ตอบคำถามได้ทุกคำถาม
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ผม
ไม่ได้เงียบหายไปเลยมันก็มีการส่งข้อมูลให้ตลอดถูกไหมครับ
ใช่ครับ ครับผมมีการติดต่ออยู่เรื่อยๆครับ
วันนี้บรรยากาศในงานเป็นยังไงบ้างครับพี่สัน
ก็คึกคักสวยงามมากครับผม
นะครับก็ขอบคุณพี่สันมากนะครับแล้วขอให้ใช้รถด้วยความปลอดภัยนะครับเฮงๆเรื่อยๆครับผม
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะพาไปคุยกับลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับผมพี่สวัสดีครับ คุณพี่อะไรครับ
แอมค่ะ
พี่แอมเนาะพี่แอมซื้อรถตัวไหนไปครับ
ในV2
V2 รุ่นไหนฮะ
รุ่น รุ่น
Light หรือ Smart Smart ใช่ไหมใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
สมาร์ท โอเคค่ะประหยัดดีค่ะ
ประหยัดเลยใช่ไหมคันรถไฟฟ้าคันแรกป่ะครับ
คันแรกค่ะ
ออกที่สาขาไหนครับ
สาขานี้
สาขานี้เลยใช่ไหมการบริการเป็นไงบ้างครับ
โอเคดีค่ะ
ดีใช่ไหมฮะวันนี้บรรยากาศในงานเป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะอบอุ่น <laughs> ของกินเยอะดีค่ะนี่
อบอุ่นนะ นี่ชอบไหมลูก ชอบใช่ไหม ประหยัดเลยนะครับใช้รถไฟฟ้า
ประหยัดใช่เพราะว่า พอออกมาลองเอาไปต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้ใช้ไปคือ2 อาทิตย์เราใช้ไปแล้ว2,000 โล
โอ้
ใช่2,000 โลจริงเพราะว่าไปต่างจังหวัดตลอด
ทีนี้เพลินลืมน้ำมันเลย
เราก็เลยมาเทียบราคาว่า2,000โลอ่ะเราตัดบัตรเครดิตใช่ป่ะเราก็จะรู้ transaction ตลอดเนาะ2,000
ครับ
โลใช้ค่าแบตไป1,600 บาทแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ95เราจะเสียประมาณ5,000มันก็ประหยัดไป
โลนึงไม่ถึงบาทด้วย ใช่ไหมฮะโอเคขอบคุณคุณแอมมากนะครับขอบคุณครับนี่เป็นไงอีกหนึ่งเสียงจาก V2 นะครับ และแล้วถึงเวลาที่เราจะมาคุยกับ NETA Auto Thailand พี่วิชัยสวัสดีอีกครั้งครับ
สวัสดีครับโอ้โหเราเจอกันอีกแล้วเปียก
โอ้โหต้องเจอครับและ
ชีวิตเป็นไงบ้าง
ดีครับผม
ชีวิตดีเป็นเพราะ
ดีครับผม นี่ฮะมีการจัดกิจกรรมไปดีแบบนี้และ
จัดกิจกรรม X ด้วย
นี่ผมรอ X อยู่นะพี่วิชัย
ช็อตโตช็อตโต
ช็อตโตแล้วคราวที่แล้วที่เราคุยกันพี่วิชัยบอกมัน8 เดือนแล้วใกล้คลอดแล้ว
ใกล้คลอดแล้ว
ใช่ไหมฮะ
เดือนหน้าคลอด
เดือนหน้าแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้แล้วนะฮะเดือนหน้า
อ้าวก็เดือนหน้าแต่ว่ามันต้องไปดู
ค่ะวันใช่ไหมฮะ
วันผ่าหรือวันคลอดเอง
ต้อง ชอบตรงนี้แหละผ่าหรือคลอดเอง
ผ่าหรือคลอดเอง
โอ้โห
นะครับ
พี่พิชัยครับขออนุญาตถามส่วนตัวเลยครับกิจกรรมในวันนี้พี่พิชัยมองเป็นไงบ้างครับ
ครับ เดี๋ยว อันนี้ว่าเป็นสิ่งที่ต้องชื่นชมว่าไม่ว่าจะน้องทีมงานหรือลูกค้าหรือเปียกหรือใครคุณปิงคุณประวิทย์ทุกคนที่ร่วมสนับสนุนกับ
ครับ
เรื่องของการส่งมอบรถลูกค้าให้มันมีความ มี value มากขึ้น
ครับผม
นะครับ
กิจกรรมในวันนี้ ใหญ่โตจริงๆครับและขอบคุณ NETA Auto Thailand ขอบคุณพี่วิชัยอีกครั้งครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเปียกขอบคุณครับ
อันนี้แหละฮะเราจะขาดไม่ได้เลยถ้าเราไม่ได้รับการ support ที่ดีนะครับจาก NETA Auto Thailand ไปกันต่อครับพวกเราครับ และนี่เดี๋ยวเราจะมีการส่งมอบก่อนการส่งมอบเราจะเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับมาถ่ายรูปกับมุมสวยๆตรงนี้นะครับที่ NETA EV Fast สาขาบางนาสุวรรณภูมิครับมาชมบรรยากาศกันครับผมเดี๋ยวจะขอเข้าไปถ่ายรูปกับเขาด้วย เปิดงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับและเดี๋ยวลูกค้าทุกท่านกำลังจะเข้าประจำรถของแต่ละท่านนะครับ และนี่นะครับคือส่วนหนึ่งนะครับที่ผู้บริหารนะครับทั้ง NETA Auto Thailand และผู้บริหาร EV Fast นะครับทำการส่งมอบให้ลูกค้านะครับมีของเซอร์ไพรส์ลูกค้าเดี๋ยวเราจะไปแอบขอลูกค้าดูกันนะและมาด้านนี้นะครับที่ลูกค้าอีกส่วนหนึ่งกำลังรอรับนะครับผมนะฮะนี่ทีมผู้บริหารนะครับ และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดในงานนะครับ One Baht Delivery กับการส่งมอบรถยนต์ทั้ง 15 คันของ NETA EV Fast นะครับและลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น NetaV2 หรือ NetaX นะครับที่จะมีการเปิดตัวในสิ้นเดือนนี้ลูกค้าทักเข้ามาได้ที่ NETA EV Fast ทุกสาขานะครับคอยติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจ NETA ทัก EV Fast ทุกสาขากิจกรรมในวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับและขอขอบคุณ NETA Auto Thailand ครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงวันนี้ไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ